ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำนะครับท่าขุนนางชามละ25 บาทชามใหญ่40 บาทนะครับชามพิเศษ50แล้วก็ชามยักษ์60 บาท ครับก็ทานนี้ก็ได้ครับ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำนะครับท่าขุนนางนะครับเปิดทุกวันนะครับ9 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับติดต่อเนี่ยครับเบอร์โทร 080 นะครับ8357522 นะครับเพื่อนๆ น้ำตกน้ำใสต้มยำโบราณอร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะครับร้านนี้ นะครับ แล้วก็มีเมนูทางด้านบนอีกนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปสั่งดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำลพบุรีนะครับไหลผ่านเป็นแม่น้ำของประจำจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้อยู่ทางด้านหลังของ วังนารายณ์นะครับวังนารายณ์ก็คือเรามาทางข้างๆของ วังนารายณ์นะครับแล้วก็ ลงเนินมาตามที่ผมถ่ายไว้ให้ดูตอนแรกเลยนะครับลงเนินมาแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็จะเจออยู่ทางขวามือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือท่าขุนนางนะครับเพื่อนๆมีเหลืองต้มยำแล้วก็เกี๊ยวต้มยำ นะครับมีเหลืองต้มยำและเกี๊ยวต้มยำโอเคครับ
เรียกเจ้าปงขึ้นมาดีกว่า
โอเคเอาสองชามนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกต้มทำไมต้องเป็นขุนนางด้วยล่ะครับ
ตรงนี้คือท่าขุนนาง
ตรงนี้คือท่าขุนนางอ๋อก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือท่าขุนนางอ๋ออันนี้แม่น้ำลพบุรีเนาะ
ใช่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเขาด้วยนะครับก็ ก๋วยเตี๋ยวนะครับอาหารตามสั่งก็มีด้วยนะครับเพื่อนๆราดหน้าผัดซีอิ๊ว ข้าวกะเพราหมูไก่ข้าวผัดไข่ข้าวไข่เจียวหมูสับนะครับก็เป็น อาหารตามสั่งทั่วๆไปนะครับเครื่องดื่มแล้วก็ เนี่ยครับก็ signature ของเขาหรือว่าเมนูแนะนำก็ ต้มยำโบราณน้ำแห้งหมูตุ๋นน้ำตกน้ำใสนะครับ ก็ชามเล็ก25เฮ้ยชาม25 บาทเองนะครับเพื่อนๆ ดูนะ ชามละ25 บาทชามใหญ่40 บาทนะครับชามพิเศษ50แล้วก็ชามยักษ์60 บาทกากหมู10 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆเป็นราคาที่ ถูกอะปกติแล้วถ้าเป็นธรรมดาก็ต้อง50 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆพิเศษ55 60ถูกดีนะฮะ
แม่กินทำให้
แป๊บ อยากให้เหลืองอยู่ แรงแล้วอ่ะ
ถึงคิวแล้วค่ะเนี่ย
ถึงคิวแล้วครับ ป้าขายมานานแล้วยังครับเนี่ย ขายมานานแล้วยัง ปีที่สองอ๋อเป็นร้านดังอยู่นะมีคน มาเยอะนะร้านเนี่ยผมก็เลยตามมาตามกระแสมาครับประมาณนั้น
พี่มาพี่อยู่จังหวัดลพบุรี
ใช่ครับช่องผม YouTube ครับ เอกกินเที่ยวครับ search เจอเลยครับ สวัสดีครับกินจ่ายตังค์ อ่ะโอเค ครับก็ทานนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นต้มยำเกี๊ยวใช่ไหมครับอันนี้ต้มยำเกี๊ยว
ใช่ค่ะ อันนี้มีเหลือง
อันนี้มีเหลืองต้มยำ
ใช่ค่ะ
ต้มยำเกี๊ยวกับมีเหลืองต้มยำที่นี่สแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวต้มยำนะครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเขานะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะคนเพียบเลย เวลาที่ผมพูดใส่กล้องเนี่ยผมจะต้องพูดเบาๆหน่อยเพราะว่าเกรงใจโต๊ะข้างๆนะเพราะว่าคนที่นี่เยอะ นะครับ ลูกค้าเขาเพียบเลย นะครับ ผมลืมไปนะครับว่าถ้าเป็นเกี๊ยวเนี่ยจะไม่ต้องใช้ตะเกียบนะครับ เกี๊ยวต้มยำนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับต้องลองดูละ และที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องปรุงด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้เลย ไม่ต้องปรุงจริง หมูสับนะครับหมูสับ อร่อยครับเพื่อนๆ อันนี้ผมมาตาม เพื่อนๆแนะนำมานะครับ มากเลยนะครับ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับเพื่อนๆ พอชิ้นเบ้อเร่อเลย คำสุดท้ายในชามนี้นะครับสำหรับ เกี๊ยว หมูสับ ต้มยำนะครับ อร่อยจริง นะครับ มีเหลืองต้มยำนะครับ ชามที่สอง เพื่อนต้องมานะ ตามมาเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ดูคลิปผมนะ ตามมาเลยนะครับ มีเหลืองอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ เกี๊ยวก็อร่อยนะครับมีเหลืองก็อร่อยนะครับ สุดยอด นะครับเพื่อนๆ ผมทานไป2ชามนะครับผมทานหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยว ต้มยำหมูสับนะครับแล้วก็มีเหลืองต้มยำหมูสับ อร่อยทั้ง2ชามแบบผมไม่ได้ใช้น้ำตาลใช้พริกอะไรปรุงเลยนะครับเพื่อนๆอันเนี้ยผมไม่ได้เปิดฝาเลยนะ ครับรสชาติกลมกล่อมนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือที่นี่ ขายมา2ปีกว่าเลยนะครับเพื่อนๆขายมา2ปีกว่าแล้ว อยู่ตรงติดกับแม่น้ำลพบุรีเลยนะครับอยู่ทางด้านหลังของ พระนารายณ์นะครับวังนารายณ์วังนารายณ์นะครับเพื่อนๆสแกนตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ตรงมาม่าเหรอครับตรงมา <laughs> หรือว่าสแกนตรงหัวใจ หรือตรงไหนฮะ เพื่อนๆนะครับก็ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถข้างหลังด้วยนะ คือจะเป็นที่จอดรถนะครับเพื่อนๆสามารถจะเข้ามาจอดในนี้ได้นะครับจะจอดได้ก็แป๊บเดียวแล้วก็ สักพักก็ค่อยไปก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็มีที่จอดรถให้ด้วย ถือว่าสะดวกสบาย มาไม่ลำบากนะครับแล้วก็ตรงแถวทางด้านหลังของวังนารายณ์เนี่ยก็จะมีพวกผลไม้ขายของกินเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่า ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนอากาศเย็นสบายดีนะครับ
แห้งหนึ่ง น้ำหนึ่งแห้งโบราณนะ
เพราะว่าตรงนี้ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ เขาเรียกว่า ขุนนางนะครับขุนนางอยู่ติดกับแม่น้ำลพบุรีเลยแถวนี้ผมไม่เคยลงมาเลยนะครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมลงมาแล้วก็ ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะมีรถดงจำปาจอดแบบเยอะมากเลยนะครับก็จะมีรถเป็น2แถวนะครับวิ่งประมาณจากในตัวเมืองผ่านบิ๊กซีแล้วก็วิ่งไปทางขึ้นไปทางอำเภอพระพุทธบาทแต่ว่าไปไม่ถึงพระพุทธบาทนะครับไปแค่ดงจำปาคือเลยจากสามแยกโรบินสันไปหน่อยเดียวเองนะครับแถวนี้ก็มีท่ารถเต็มไปหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาตรงเนี้ยก็สามารถที่จะขึ้นมาจอดรถตรงแถวนี้ได้นะครับแถวนี้ได้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจวันนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆได้ดูยังไงมารับชมแล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ติดตามกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่ที่จะไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปถ้าเพื่อนๆกดกระดิ่งนะ คลิปใหม่ๆขึ้นมามันจะแจ้งเตือนหมดเลยนะครับ ก็มาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ เพื่อสังคมนะครับ แนะนำร้านอาหารที่น่าสนใจนะครับ ไปกินที่ไหนก็ไปถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูที่นั่นนะครับ ก็ร้านไหนอร่อยก็มาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ